ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันแนวทางมา ก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ SJ ฝากมาแนวทางเด่นบน2สูตรนะ สูตร ที่1สูตรที่2ก็ฝากมา8 1 8 1สูตรที่2ก็8 1ต่อมาครับ เจ้านี้ ก็ฝากมาโค้ด2ตัว61 62 63 64 25 35 45 65ฝากมา8ชุดนะท่าน อดีตที่แล้วก็ผ่านแบบกลับตัว ต่อมาครับ เจ้านี้ก็ ฝากมาแนวทาง ดับคู่ล่างของสตางค์38 96 70 25 67 83 54 09 1241ก็ฝากมา ดับ10คู่ เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง หน่วยบุญท่านฝากมา042 357 042 357ต่อมาครับใบนี้ เด่นบุญ ฝากมา8967 8967อดีตที่แล้วครบนะ อดีตที่แล้วครบ3ตัว ต่อมาครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของเกษม ฝากมาแนวทางชุด2ตัวแล้วก็3ตัว ถ้าไม่ทันก็เก็บหน้าจอได้นะ 82 83 84 32 72 73 74 52 62 ต่อมาเลยเจ้านี้10หน่วยบน ฝากมา57 8 9 57 8 9ฝากมา4ตัวอดีตที่แล้ว8012แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา57 8 9ต่อมาเลยเจ้านี้ขุนแผนนครพนม ฝากมาแต้มรอสอนอ ฝากมาแต้ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม4เต็ม5เต็ม7ต่อมาใบนี้ครับ วิเชียร ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง หน่วย บน ฝากมา0 2 4 5 1 3 6ฝากมา7ตัว0 2 4 5 1 3 6ก็ขอบคุณมากต่อมาเจ้านี้อีกหนึ่งแนวทางนะ หน่วยบน2 2แถวชนนะ แถวที่1แล้วก็แถวที่2ชน0 2 3 4 5 0 2 3 4 5ต่อมาเลยเจ้านี้ เอ้ยฝากมา วิ่งล่างตัวเดียว ฝากมาวิ่ง6ตัวเดียว บนดินแผ่นฟ้านะ ฝากมาวิ่ง6ตัวเดียว เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ จัดชุด3ตัวนะท่านจัดชุด3ตัว แนวทาง8ตัวครบบนนะบนดินแผ่นฟ้า เก็บหน้าจอได้นะท่านมีหลายชุดนะ1 1 1 1 1 2 1 1 3 1 1 6นะท่านก็ไล่ไปโน้นนะท่าน เก็บหน้าจอได้ ต่อมาเลยเจ้านี้3ตัวโต๊ดนะ3ตัวโต๊ด4 5 1 4 5 3 7 5 1 7 5 3 4 5 5 7 5 5 1 5 5 3 5 5ก็ฝากมาเป็นแนวทาง รวมตัวต่อมาเลยเจ้านี้ดับ10บน ฝากมาดับ1ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ1มาต่อการเจ้านี้คู่ดับร้อยคู่ดับร้อยบนนะ ฝากมาดับ5ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ2กับ9แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ5ตัวเดียว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่าง เรียวทันใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ ดับร้อยสุดบีนะ เจ้านี้ก็มีหลายดับนะ ใบนี้ก็ฟังมาดับ3ดับหลักร้อย3อดีตที่แล้วก็ฟังมา ดับ4แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาดับ3ตัวเดียว เป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้เอ้ยหลักร้อยโบนเนาะ เทวดาสุดหล่อ0 1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7 ฝากมา8ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ก็ฝากมาเด่นบน3ตัว460 460นะ อดีตที่แล้ว793แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา460 3ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม